น้องครับถ้าพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะลงโทษจริงๆนะครับ เราจะเห็นได้เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเมื่อพระองค์ทรงใช้พระบุตรของพระองค์เข้ามา เคยอ่านข่าวไหม บริษัทเงินกู้ทั้งหลายส่งตัวแทนออกไปโทรศัพท์ข่มขู่คนที่เป็นหนี้บัตรเครดิต ยังไม่พอนะครับบางทีเล่นถึงประชิดตัวเลยนะบางทีมาทำร้ายร่างกายบางคนโดนเผาบ้านก็มีนะ ถ้าพระเจ้าเปรียบได้กับบริษัทเหล่านั้นแล้วพระองค์ต้องการจะเล่นงานคุณต้องการจะลงโทษคุณจริงๆคุณจะเห็นได้เลย 2,000 ปีที่แล้วพระองค์ใช้พระบุตรลงมาพระองค์จะลงมาพิพากษาลงโทษ พระองค์จะลงมาแล้ววางพระหัตถ์ลงบนคนตาดีให้ตาบอด วางมือบนคนปากดีให้เป็นใบ้ วางมือแยงเข้าไปในรูหูให้คนหูดีหูหนวก เพื่อสอนบทเรียนบางอย่าง พระองค์จะทรงทำให้คนที่เป็นตายไม่ใช่ตายแล้วเป็นขึ้นมาแต่เป็นอยู่เป็นแล้วตาย เอเมน ทันทีที่ถอนพระหัตถ์ออกล้มลงตายคาที่เลย และถ้าพระองค์ทรงเป็นอย่างที่หลายๆคนพูดพระองค์จะไปยืนอยู่ตรงชายหาดนั่นแหละ เรียกพายุและคลื่นซัดเข้ามาในกรุง ถามว่ามีคนยั่วโมโหพระองค์ไหมมีทุกวัน พระองค์รักษาโรค นักศาสนาบอกพระองค์ใช้อำนาจของผีมารซาตาน ถ้าเป็นเราเองรู้สึกยังไงครับ สมมติคุณได้รับเชิญไปเทศนาที่คริสตจักรบางแห่งแล้วกัน แล้วคุณเริ่มพูดเรื่องรับการรักษาโรค คนหนึ่งยืนขึ้นแล้วบอกว่าเลิกพูดเลยนะเรื่องแบบนี้ พระเจ้าไม่รักษาโรค คุณเป็นอัครทูตของมาร โมโหไหม โมโหไหม ถ้าคุณเป็นพระเจ้าคุณทำยังไง เรียกไฟลงมาเลย พระเยซูโดนหนักกว่าเรานะ ถ้าพระองค์เสด็จมาเพื่อลงโทษจริงๆพระองค์จะเรียกไฟลงมาจริงๆนะ จริงๆแล้วแม้แต่ครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งพระองค์เสด็จเข้าไปในเมืองหนึ่งเขาไม่ต้อนรับพระองค์สาวกของพระองค์เหมือนพวกเรานี่แหละ โมโหแทน มาเราเข้าไปนะจะรักษาพวกมัน มันดัน ไม่ยอมให้รักษา มันช่างดูถูกดูหมิ่นพวกเราเหลือเกิน ย้อนเข้าไปหาพระเยซูบอกพระเยซูเจ้า ข้าพระองค์มีประสบการณ์แล้ว ข้าพระองค์เนี่ยวางมือคนเจ็บป่วยก็หายข้าพระองค์ขับผีก็ออก ดังนั้นคำจากปากข้าพระองค์เนี่ยสามารถเรียกไฟได้ ข้าพระองค์ในความเชื่อขนาดนี้แล้วพระองค์จะให้ข้าพระองค์เรียกไฟลงมาเผามันทั้งเมืองไหม เข้าใจอารมณ์ของยอห์นไหมครับวันนั้น พระเยซูตรัสว่าไงครับ เจ้ามีวิญญาณที่แตกต่างจากคนอื่น นั่นไม่ใช่เป็นวิญญาณแบบพระเจ้า เอเมน ทุกวันนี้เนี่ยเรากล่าวพระนามของพระเจ้าผิดๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพระเจ้าจะลงโทษนะ เดี๋ยวพระเจ้าจะเล่นงานนะ ถ้าพระองค์จะลงโทษและเล่นงาน เราจะเห็นได้ตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้ว แต่พระคัมภีร์บันทึกว่าไงครับ พระเยซูเสด็จมาเพื่อทำตามชอบพระทัยพระเจ้า พระองค์ทรงวางพระหัตถ์ที่คนตาบอดมองเห็นได้ คนเป็นใบ้พูดได้ คนหูหนวกได้ยิน คนตายแล้วฟื้น และมีอยู่คราวหนึ่งที่พายุซัดเข้ามา และคนบนเรือกำลังจะตายอยู่แล้ว พระองค์ทรงพูดกับพายุและสั่งให้มันสงบลง ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมา เท่ากับพระบุตรต่อต้านพระบิดา พระเยซูตรัสว่าแผ่นดินเดียวกันนี้ จะตั้งอยู่ไม่ได้ถ้าคนที่อยู่ในแผ่นดินขัดแย้งกันเอง มีคนกล่าวหาว่าพระเยซูขับไล่ผีด้วยอำนาจของนายผี พระเยซูตรัสว่าถ้าเราใช้อำนาจของนายผีขับผีออก แผ่นดินของผีมันจะอยู่ไม่ได้ ถูกไหม แล้วเช่นเดียวกัน ถ้าพระเจ้าทำให้คนป่วย แล้วพระบุตรไปแก้ทำให้คนหายป่วย แผ่นดินของพระเจ้าตั้งอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าพระบิดาใช้พายุเข้ามาทำลายชีวิตของมนุษย์ และพระเยซูห้ามพายุไว้ เท่ากับแผ่นดินของพระเจ้าก็ตั้งไม่ได้เหมือนกัน แต่พระเยซูตรัสว่าเราไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจได้เลย ทุกสิ่งที่เราทำ เราทำเพราะเราได้ยินและได้เห็นพระบิดา และจริงๆแล้วทุกสิ่งที่พระเยซูทำเป็นการกระทำงานของพระบิดาผ่านทางพระองค์ด้วย แล้วเราจะเห็นนะครับ เมื่อพระเยซูเสด็จมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระองค์ไม่ได้มาพิพากษาลงโทษโลก ข้อพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 17 กล่าวว่ายังไง เพราะว่าพระบิดาทรงใช้พระบุตรเข้ามาในโลก มิใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่ออะไรครับ เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดทางพระบุตรนั้น เอเมน ดังนั้นพระองค์ได้ใช้พระบุตรเข้ามาเพื่อช่วยพวกเราทั้งหลายให้รอด รอดจากอะไร แล้วช่วยยังไง ขอบคุณที่แย่งกันถามขึ้นมา พระองค์ทรงช่วยให้รอดยังไง อ่านดูนะครับ ผมอยากให้อ่านดูในข้อที่ 14 ย้อนกลับขึ้นไป 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 14 พระเยซูตรัสว่าโมเสสได้ยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น เคยอ่านเรื่องราวของงูในถิ่นทุรกันดารไหม ถ้าไม่เคยนะครับ เปิดไปดูกันดารวิถีบทที่ 21 ด้วยกันนะฮะ พระคัมภีร์ของคุณมีกันดารวิถีไหมครับ ถ้าเป็นเล่มแจกฟรีไม่มีนะ ไม่ต้องหา เราจะดูข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 9 ด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วจะอ่านพร้อมกันก็ได้นะ เขาทั้งหลายออกเดินทางจากภูเขาโฮตามทางที่ไปทะเลแดง เพื่อจะอ้อมแผ่นดินเอโดม ประชาชนท้อถอยเพราะเหตุหนทาง เวลาเดินทางกับพระเจ้าอย่าท้อถอยนะ และประชาชนก็บ่นว่าพระเจ้าและว่าโมเสสว่าพี่น้องครับ ระวังคำพูดของเราให้ดีนะ บางครั้งคำที่เราพูดเราอาจจะไม่พูดต่อว่าพระเจ้าตรงๆ แต่คำที่เรากล่าว เราต่อว่าพระเจ้าโดยไม่รู้ตัว สังเกตคำต่อว่าของพวกเขาไม่มีคำว่าพระเจ้าและไม่มีคำว่าโมเสส พวกเขาต่อว่าอะไรครับ ไปดูคำบ่นของพวกเขา ทำไมพาเราออกมาจากอียิปต์มาตายในถิ่นทุรกันดาร เพราะไม่มีอาหารและไม่มีน้ำ เราเบื่ออาหารอันไร้ค่านี้ มีคำว่าโมเสสกับคำว่าพระเจ้าไหม รู้ไหมว่าการบ่นกับปัญหาในชีวิตคือการต่อว่าพระเจ้ากับผู้นำเหมือนกัน เชื่อไหม โอ๊ยทำไมมันชีวิตมันเป็นแบบนี้ เบื่อแล้ว อยากตายแล้ว <laughs> รู้ไหมการพูดแบบนี้เนี่ย ยั่วโทสะพระเจ้าสุดๆเลยนะ ข้อ6และพระเจ้าก็ทรงให้งูแมวเซามาในหมู่ประชาชน งูก็กัดประชาชนและคนอิสราเอลตายมาก พี่น้องพออ่านแบบนี้ดูเหมือนพระเจ้าอยู่เบื้องหลังงูนะเนี่ย แต่ผมอยากจะขอกล่าวแบบนี้นะครับ นี่ไม่ใช่วันแรกที่พวกเขาออกมาจากอียิปต์ พวกเขาออกมาจากอียิปต์นานแล้ว บอกคนข้างๆนะครับ ออกมานานแล้ว
ออกมานานแล้ว
พระเจ้าทรงเรียกให้พวกเขาไปยังแผ่นดินคานาอัน เป็นแผ่นดินที่บริบูรณ์ด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง เช่นเดียวกับพวกเราเนี่ย พระเจ้าทรงเรียกพวกเราให้ไปมีประสบการณ์กับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ถูกไหมครับ แต่ก่อนที่คุณจะไปพบกับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ คุณต้องเดินทางกับพระเจ้า บางครั้งการเดินทางกับพระเจ้ามันไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้สวยงามอยู่ตลอดเวลา แต่พระเจ้าสัญญาว่าจะปกป้องพวกเรานะครับ ลองคิดดูนะพวกเขาเนี่ยก่อนจะเข้าไปถึงแผ่นดินนั้นได้ พวกเขาต้องเดินไปบนทะเลทราย